เป็นนี่ครับผัก
มองไม่เห็นมองไม่เห็นตรง
นี่ฮะ
นู่นนู่นนู่นตรงไปสว่างสว่าง อาหารปลาใช้อะไรใช้อะไรทำ เป็นอะไร
ผักชูรส
ผักชูรส มันกินไหมอ่ะลองลอง ไหนลงไปใกล้ๆลงไปอีกลงไปอีก ตัดไปไกลๆเลยนะให้มันกินไกลๆเลย
บด กับ กินอยู่ครับ
กินอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไม่ต้องซื้อหัวอาหารแล้วทางนั้น
วนเดินวนเอาไปกิน มันกินกินกิน เดี๋ยวไปเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับไปเพิ่มแป๊บนึงครับ
ครับ
ตามมาแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเชฟ ห้องครัวค่ะตามมาเลยครับ
นี่แมงเยอะเราเลยไม่เปิดไฟ
ใช่ครับ ปลามันก็กินแมงด้วยนะครับ
โอ้ไข่พักหลับ
คุณแม่ครับ
มันยังไม่เก็บง่ายตัวนี้ มันเป็นก้านมันแม่จะสับให้ละเอียดก่อน
อยากสับด้วย แม่ครับอยากสับด้วยนะฮะ
เดี๋ยวครับ
อยาก
เอาสับใช่ไหมฮะ เอา
เอามีดเล็ก
ไม่ไม่เอามีดโต้มันมันมันไม่ละเอียดหรอกมีดเล็กเอาวางมีดเล็ก เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะให้แม่เอาใส่ก่อน